ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ StarSand อีกแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราก็น่าจะไปอียิปต์ลองไปที่นั่นดูอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะครับแล้วก็ต้องเตรียมของกันก่อนแล้วกัน โอ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ย ไหนดูทันไหนดูของซิเรามีอะไรบ้างตอนก็คือผมทำการปิดคลิปไปครับผมแล้วมีตะขาบตัวหนึ่งมาบุกนะฮะนี่เป็นตะขาบเอเลี่ยนนะผมที่ว่าหัวเอเลี่ยนนะฮะนี่แล้วผมจะเอาให้ดูนี่ตัวโคตรใหญ่อ่ะดูดิ ผมไปสู้กับมันอ่ะดูดิ โคตรสุดเลยอ่ะ จริงเดี๋ยวไม้พอเปล่า ผมว่าต้องเผาเนื้อต้องเตรียมอาหารเยอะๆนะฮะ แล้วก็ต้องจัดการก่อน ตัดไม้ก่อน แต่กี้ได้ยินเสียงกบอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปสังหารกบกันนะครับน้องๆ สำหรับใครอยากให้พี่เล่น Roblox นะฮะก็รอกันหน่อยแล้วกันนะครับผมพี่เพิ่งอัด Chaos Timeline เสร็จนะผมแต่ไม่ได้อัดแค่รีวิว skill อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่า Chaos Timeline เขาเปิดผู้เล่นคนอื่นเล่นได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะนั่นแหละ แต่พี่เล่นได้ไงไม่ใช่นี่หว่าอันนี้หรอ นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า Chaos Timeline เปิดให้ท่านผู้ชมเล่นได้หรือเปล่านะแต่พี่เล่นได้นะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ยังมีคนมาเล่นกับพี่อยู่นะน่าจะเล่นได้แหละไม่รู้เป็นแอดมินหรือเปล่านะก็มีคนมาเล่นอยู่นะครับผม ไอ้ก็หินเหรอขุดได้ไหมอ่ะ สงสัยว่ะขุดได้ปะ ไม่ได้เหรอเราดื่มน้ำก่อนแล้วกันพวกหินประกอบฉากนี่เอง อ่ะเฉยเอ้ย ผมว่าเราควรสร้างบ้านไปที่นี่ดีไหมว่าสร้างบ้านที่น่าจะดีที่สุดละ อยู่มีอียิปต์ด้วย แล้วก็ ทางเข้าพวกตะขาบก็เข้าไม่ได้เพราะว่าตะขาบมันจะกลัวน้ำนั่นเองคือเราปิดกั้นแค่ฝั่งเนี้ย กันแค่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวไม่ต้องกลัวฝั่งอื่นอ่ะ ฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับไอ้ศพตะขาบหายไปไหนไม่รู้ นั่นแหละอ๋อจะบอกผมมีน้องคนนึงนะฮะชื่อว่าเลดมี่นะครับผมน้องคนนี้คือให้ข้อมูลใน EP ที่1นะฮะใน part 1คือแบบให้ข้อมูลละเอียดมากผมว่าขอบคุณน้องเขามากนะพี่จะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วกันแล้วก็คอมเมนต์อีกอันนึงก็คือจากน้องคนเดิมผมชื่อว่า ส่วนต้นพวกต้นปาล์มที่ว่าอินทผลัมนะผมที่เราเรียกว่าอินทผลัมอ่ะน่าจะต้นนี้ปะ มันชื่อว่าต้นอินทผลัมเหรอก็ขอบคุณน้องเขาผมที่ทำให้พี่เรียกตัวกันเฮ้ยกบกบกบ เดี๋ยว มึงจะไปไหนโอ้ยอย่าลงน้ำนะอ้อมอ้อมดักดักดัก อยู่ไหนวะไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานโดนวะโอ้ยโดน มันหลบแม่นจังวะ ไม่ไหนวะเฮ้ยเร็วเกิน เฮ้ยกบหรืออะไรวะเนี่ย เอาให้ หรือโดนวะมันมีนี้ด้วยเว้ยหรือมันโดนวะ ไม่หายเร็วเกินกบ โอ้ยจะละ มัน มาตรงนี้โอ้ยมันเห็นได้ไงวะ โอ้โหปาไม่โดน โอ้โห ไอ้เอ้ยโดนแล้ว กว่าจะแม่น โธ่ ได้มาแล้วเนื้ออีกชิ้นนึงไปเราไปใส่ก่อนเดี๋ยวฟืนหมดนะฮะเดี๋ยวไม้หมดไป โอ้ยกบเยอะจังวะแถวนี้โอ้เราเลือกที่ที่ดีจริงๆเลย อ่ะ มีกล้วยให้กินด้วย เอาครับค้อนกันก่อนดีกว่ามาบอยเราครับโอ้โหอะไรจะครับค้อนมันร้อนอีก โอ้ยร้อนบ่อยๆอ่ะค้อนเหรอค้อนเราขาดอะไรครับเราขาดเชือกหินแล้วก็ท่อนซุง มา เชือก ไม่น่าไม่ใช่ปัญหา โอเค เอาเชือกก่อน เอาเชือกมา เอาเยอะเลยเอาเชือกก็เยอะเลยครับน้องๆนี่แหละสิ่งที่เราต้องการเราตัดอีกสักต้นหนึ่ง หรือว่าแถวนี้มีต้นมะพร้าวแฮะ ต้นมะพร้าวน่าจะปลูกได้หรือเปล่าน่าจะปลูกได้แหละผมว่า รู้ว่าปลูกไงเหมือนกันนะครับผมถ้าใครรู้การปลูกต้นไม้ก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะ โอเค ใช้ท่อนซุง มันหักยากจังวะ หักสักที โอเคเอานี้ด้วย เอามาเผื่อได้ใช้น่าใช้แน่นอนอ่ะต่อไปก็หินสินะ หินรออยู่ไหนอยู่ไหนหิน นี่ขุดได้ขุดได้เอาแร่ดินเหนียวนี่ เราเพิ่งเอาดีไหมเฮ้ยเพิ่งเอาดีกว่านะผมว่า น่าจะยังไม่ได้ใช้นะตอนนี้ เอาหาหินก่อน หิน ตรงนี้แน่ หินเยอะ อ๋อเราอยู่ที่อุดมสมบูรณ์จริงๆตัวที่ตะขาบเข้ามาไม่ได้หรอก ไอ้ตะขาบเอเล็กงูๆน่ะ วันนี้เราหิวอ่ะ เราเอาโอ้ยกบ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 มึงอย่าลุกนะมึงอย่าลุกนะ ตอนอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้มึงเร็วมาก เร็วมาก นี่ได้นี่เริ่มชินเริ่มคมละเริ่มคมละ ใช่เริ่มคมละเริ่มคมละ กินสับปะรดด้วยว่ะ บริโภค เมล็ดกล้วยน่าจะเผาทำอะไรได้แหละ นี่ได้เนื้อมาแล้วโหเนื้อโคตรเยอะ ขอสักกึบหนึ่งขอสักกึบหนึ่ง เดี๋ยวเติมน้ำก่อนดีกว่า โอเค เราจะคราฟคอได้แล้วมั้งหรือเปล่าโอ้ขาดเชือกเอาไว้แปรรูปนี่หว่า1 2 3 4เอา4เลย อ๋อผมว่าเราต้องการเชือกอีกน่าจะไม่พอเพราะในอนาคตเราต้องใช้แน่นอน ว่าเราต้องใช้เชือกแน่นอน ตอนนี้เรายังไม่เจออูฐเลยครับน้องๆถ้าเราเจออูฐนี่เราสามารถจับมาขี่ได้นะมันกินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะกินมะพร้าวกับต้นอินทผลัมนี่ละมั้ง สับปะรดอะไรแบบเนี้ย ใช่ป่ะ นั่นแหละ เก็บไว้บางทีเจออูฐแล้วกัน เดี๋ยวฟันตรงนี้ดีกว่า โอเคมาเอามา จะมืดอีกละโอ้ยังไม่ออกเดินทางไปไหนเลยจะมืดอีกละโอ้ยดอก แล้วท่อดิ นะเพิ่มมา เผาได้ ผมแบ่งครึ่งละนี่ใส่ไว้นี่ รวมกันไว้ ได้นี้ด้วยแบ่งขึ้นมาครึ่งหนึ่งเพราะเราจะสับอีกครึ่งนึงเราจะเก็บไว้นะผม เพราะว่าเอาไว้แบบสร้างที่พักเอาไว้ save นะครับผมถ้าเราไม่สร้างที่พักเราไม่สามารถ save ได้นั่นเอง ปวดหัวกับเกมนี้เหมือนกัน ไม่ไหม้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่ไหม้ได้ไงวะเนี่ย เอาน่าจะพอแล้วมั้งใช่ไหม พอแล้วพอแล้ว แหมได้ขอแล้วเว้ย เราต้องขึ้นไปวิหารใช่ไหมที่น้องเลดมี่เขาบอกจะมีสูตรพวกทำดงทำดาบอะไรแบบเนี้ย อะไรประมาณนั้นแหละพี่ก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจหรอก <laughs> แต่พี่ก็จะค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมอีกแล้วกันก็ถือว่าเป็นความรู้อีกความรู้ที่ดีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ไอ้เข้ามาแล้วอ่ะ เอาแทนเนื้อก่อนแล้วกันนะครับผม อะไร เมื่อถือค้อนกด เมาส์หนึ่งเพื่อเปิดเมนู อะไรวะขี้ขวาอย่างเงี้ยเหรอขี้ขวาประมาณเนี้ย อ๋อสร้าง อันนี้พื้นปะ ทำไมนี่โอ้โหสร้างเลยเว้ย สร้างที่นี่ได้นี่ไง เอา มาดิคลิกขวาเหรอเอ้า สร้างยังไงอ่ะคลิกซ้ายก็ไม่ได้ กด ER เหรอ ไม่จะสร้างไงเนี่ย อ๋อวัสดุไม่ครบตามกำหนดใช้ท่อนซุงแผ่น อ๋อ เข้าใจละ โอ้ตั้งนาน <laughs> ต้องใช้แผ่นไม้นะครับน้องๆไม่รู้ใช่ไหมลองครับมาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ว่าอยู่ทำไมวางไม่ได้อะโชแปลว่าต้องเคลียร์ต้นแถวนี้บ้านออกหมดเลยเนี่ย งั้นเราต้องเคลียร์ก่อนแล้วกัน มันจะมืดอีกละโอ้ยพี่เกียจอ่านบทกวี <laughs> พี่ขอไม่อ่านแล้วกันนะครับน้องๆพี่ขี้เกียจอ่านอ่ะ นั่นแหละ โอ้ยหักเลยเฮ้ย ลองส่งออกมาน่าจะได้ใช้ในการสร้างบ้านแน่ๆพวกเนี้ย ใช้ได้เลย มันมีคบไฟไหมสามารถคบไฟได้ไหมแบบตั้งได้อะปักได้เหมือนอาร์คไหมเขาเรียกว่าแท่งนะผมเฮ้ยพายุทะเลทรายเหรอ อุ้ย มันไม่มีควันแบบเนี้ยน่าพายุทะเลทรายนะครับน้องๆน่าสร้างนะมั้ง มา โอเคสร้างสุดได้ตรงไหนก็สร้างตรงนั้นแหละ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ อ่าฮะ เว้ยมันต่ำอ่ะเอ้ยมันต่ำไม่ได้ต้องสูงหน่อย เอาไม่พอท่อนสูงกับแผ่นไม้ แม่ รู้สึกใช้แผ่นไม้เยอะเหลือเกินแผ่นไม้ไม่หมดเลยแล้วกันเนาะเราหาใหม่ก็ได้หรอกแผ่นไม้อะ คงหาไม่ยาก ไม่ยากอยู่แล้ว น่าจะใช้ต้นทรัพยากรแถวบ้านน่าจะใช้หมดอะ <laughs> นั่นแหละ โอเค โอเคมาโอ้ยแล้วก็มันก็สมจริงอยู่นะ บ้านไม่พังนะสมจริงอยู่นะ ถ้า ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบทะลุไปเลยอะ <laughs> ประมาณนี้ทะลุบ้านไปนึกว่าจะไม่ค่อยสมจริงอะแล้วมันก็คาไว้อยู่บ้านไม่พังก็ถือดีๆแล้วไอ้บ้านพังก็ยิ่งลำบากอะแค่นี้ก็ลำบากจะตายอยู่แล้วจะลำบากไปถึงไหน ใช่ไหม มา ต่อ เอาบ้านใหญ่หน่อยแล้วกัน โอ้ยอย่าเพิ่งอยู่นิ่งดิเฮ้ย เอาไม่พออีกละ เฮ้ยไม่พอตลอดเลยใช่ไหมยังวะ ไม้แถวบ้านจะหมดแล้ว
เออโธ่ มันบอกสร้างช่องประตูโอ้ยโคยังไม่ได้เลยบอกกูสร้างประตูละโธ่
โอ้ยเราสร้างบ้านดีไหมเนี่ยหรือเราจะทำที่อยู่อื่นก่อนหรือเปล่า เราขอเช็คก่อนแล้วกันเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ทั้งหมดเลยดีกว่าเนาะ มีแค่นี้เองเหรอไม่เกิน <laughs> ไม่เกิน สี่ เอามา โอ้โห เรารีบนอนดีกว่าเนาะตอนเช้าก็มาทำดีกว่า ไปนอนเลย โอ้ยเป็นเช้าที่สดใสเหลือเกินโอ้ตื่นมาหิวน้ำเลยเนี่ยกึบก่อนกึบก่อน โอเค โอ้เราดื่มน้ำจากขวดได้ขึ้นน้อยมากนะฮะ แล้วก็น้องบอกว่าไอ้ตะขาบแล้วผมจะมาทุกวันนะยิ่งอยู่นานตะขาบยิ่งเยอะ แปลว่าพี่ก็ต้องควรค้าอาวุธกันไม่ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวอาวุธเพิ่มแล้วกัน ห่องี้เอาสักสองไม่พอเอาหนึ่งก็ได้ ห่อพอเอาหนึ่งก็ได้ เอาเชือกมาสองแล้วกัน ขาดอะไรเนี่ยขาดหินหินไม่โคตรหาโคตรยากเลย <laughs> จริง หาได้จะได้ลงอียิปต์ไหมจะลงพีระมิดไหมเนี่ยอุปกรณ์ไปพร้อมเลยอ่ะ หาของกัน ทำไมมีควันอะไรไหมพายุทะเลทรายมาไม่ครบอีกเหรอคืนเนี้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอากาศ20องศาอยู่ได้สบายมาก เราต้องกันตรงนี้ไว้ด้วยนะไปที่ตะขาบมุดมาตรงนี้ไง ใช่เราต้องกันไว้ด้วย เราเติมน้ำก่อนก่อนจะกัน โอเค เอ้าต้องยืนให้มันเต็มใช่ไหม What the fuck? เอ้าน้ำไม่ขึ้น ขึ้นยัง เอ้าน้ำไม่ขึ้นอ่ะทำไมเติมน้ำไม่ได้อ่ะ เอ้า เอาเกมดิกูเติมน้ำไม่ได้ สุดยอด ยอดเลยยอดไปเลย ยอดไปเลย แม่เติมน้ำไม่ได้ โอ้ย ขาอะไร น่าขาท่อนซุง โอ้ยต้นแถวบ้านจะไม่มีให้อยู่อยู่แล้ว แม่ ผมว่าเราต้องออกไปหาทรัพยากรที่อื่นบ้างแล้วนะ ชีวิตรอดได้3วันละสุดยอดไปเลย ให้เอ๋ย อ่าฮ่ามาครับแล้วแหละ มาในรูปเป็นร่าง เอาตรงนี้ก่อนผมว่าผมกลัวตะขาบมาผมดักไว้ด้วยว่ะ น่าจะมาไม่ได้ละใส่ไปแค่ตายเลยอ่ะจริง อะไรอ่ะ โอ้โห คือว่าพายุทะเลทรายจะมาซะละ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันขอเอาไม้ก่อน โอ้ยเลือดจะลดอย่าเพิ่งขอไม้พอไปแล้ว ออกมาทางไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วลืมโอ้ทางนี้ถูกแล้วถูกแล้วโอ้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 ยโอ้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 ยเข้าหลบหลบ ไม่ใช่ย่อย่อย่อ โอ้ย โอ้ย หิวแล้วว่ะ กินพวกอินทผลัมดิ กินเนื้อด้วยว่ะ โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยหลบข้างในแล้วนะเฮ้ย ทำไมเลือดลดอยู่อ่ะ เราสร้างผิดทางนี่หรอ ชิบหายละ แยกส่วนได้ไหม ว่าเราผมจะสร้างใหม่อ่ะ ว่าผมต้องสร้างใหม่วะ ผมว่ามันเราต้องห่างไปทางด้านเนี้ย ผมไม่ได้ว่ะ เราตายแน่ โอ้ยพายุจะสงบแล้วนี่ว่ะ โอ้โหสงบละ โอเค Save ก่อนแล้วกันมันสงบละ save แล้วก็ละ เอาออกโอเค เหนื่อย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีโอเคโล่งอยู่ แล้วเก็บไว้ ผมว่าเราควรคับที่เก็บของ โอ้โห เราผมเอาคาบเป็นเชือกหมดแล้วเสียเนี่ยเราต้องการก้านไม้ว่ะ เดี๋ยวค่อยหา <laughs> อย่างนั้นเราค่อยหาแล้วกัน ขาดหิน แล้วก็หินสักหนึ่งอัน ไปลุยพีระมิดกันต่อ โอ้ยขึ้นก็ยาก อยู่ไหนวะหิน ขุดได้ไหม เฮ้ยไอตัวนี้ จะไปไหนเฮ้ยอุ้ย ไม่โดนได้ไงวะ เอ้าผมวิ่งไม่ได้เป็นไรอ่ะ ทำไมมันวิ่งช้าแปลกวะ ตายตาย นี่2 เม็ดล่วง หนังไหนวะ หนังเก็บไว้ไหนวะ น่าจะมันไม่มี น่าจะนี่โอ้โหมันหนีไปก่อน ปล่อยไปปล่อยไป ได้หินละ ทำพ่อหนูเพิ่มก่อนโอเค น่าจะพออยู่ เราต้องย่องไป เราต้องย่องมานี้ โอ้โหโคตรคม โหพี่ไอ้ไม่ย่างคมอะครับ อย่างนี้หน่อย <laughs> โคตรคมมา ขอให้เติมได้นะน้ำเนี้ย หรือเป็นน้ำมีพิษวะเติมไม่ได้วะหรือออกเข้าเกมใหม่นี่เติมมาแล้ว มา ไปลุยต่อพีระมิด พร้อมพร้อมพร้อม อาจจะมีของดีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับน้องๆ อยากได้อุ่นมากเลยอ่ะไม่มีอุ่นให้เลยเหรอ อย่ามีตะขาบอะไรมาแถวนี้นะ รู้สึกเหนื่อยเลยนะตะขาบมาอะไรแบบเนี้ย โอ้ยอากาศก็ร้อนเร็วเหลือเกิน โอ้ยเนาะ เราน่าจะมาตอนเช้าคิดผิดละอะไร โอ้อย่าให้ตกใจสิ ผมสามารถคราฟอะไรได้บ้างอ่ะผมขอทิ้งอะไรสักอย่างได้ไหม อย่างเช่น การไม้ก็ได้นะไม่จำเป็นหรอกมั้ง ไม่ต้องจำเป็นดิ ไปเก็บไว้ก่อนอะไรดี นี่กินสับปะรด โอเคสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดก็คือตอนนี้ต้องเลือกของไว้สักชิ้นหนึ่งอ่ะเพราะว่าเราน่าจะได้เก็บของในนี้แน่นอน เพราะอันนี้น่าจะมีของดีแน่ๆฮะในพีระมิด โอ้มีร่มไหมอ่ะพีระมิดน่าจะมีร่มนะ โอ้โหตายก่อนไปเนี่ย โอ้ยแดดก็แรงแรง ทำไมท้องฟ้ามันมืดๆวะฝนจะตกว่ะวันนี้ เดี๋ยวจะถึงแล้ว เข้าทางไหนวะ นั่นดิ เข้ามาอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย 42ละ โอ้โหกูหาร่มก่อน หาร่มละหาร่มละโอ้โหโคตรใหญ่อะดูดิ หลบตรงนี้ได้ไหมโอ้โหไม่ได้หรอกมั้ง โอ้โห อึน้ำสักอึกหนึ่งโอเคโอ้ยน้ำ คราวนี้มันก็จะดื่มน้ำได้เยอะขึ้นนะ โอ้โหอย่าเพิ่งร้อนดิเฮ้ย กูตายเพราะร้อนเนี่ยกูไม่ตายเพราะอะไรหรอก ร่มก็ไม่มีอ่ะ ร่มไม่อยู่ฝั่งขวาปะฝั่งซ้ายดิ โอเครีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง โอ้ยหนอ ตาลายแล้วตายแล้วตายกูตาย กูตายนะไอเอ้ย โอ้ก็มาทางแดดเนาะ นี่ไงเจอทางเข้าแล้ว ใช่ปะใช่แหละมีร่มด้วย โอเครีบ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 เลยรีบเลย โอเคมีอะไรข้างหน้าไม่รู้ ไฮยีน่าเหรอ ถ้าอูฐก็ดีละสิ โอเคหลบร่มก่อน สำคัญสุดแล้วตอนนี้ ดื่มน้ำอีกสักอึกนึง โอเค โอ้ รอด โอ้ยรอดแล้วสวรรค์เลย ครับ marking อะ marking อยู่ไหน อ๋อ เอ้ย marker ดิไม่ใช่ marking ใช่ marking เฉย โอเคทุกคนว่ารถมาเยอะนะเราเอา marker มาก่อน เรามาจากทางนี้ปะ นี่ ตั้งไว้ก่อน ไหนดิ แปลว่าพีระมิดต้องอยู่บนหัว นี่ ประมาณตรงนี้พีระมิด นี่คือเกาะของเรา โอเค เราก็แยกส่วนกลับมา เอ๊บนี่ ไปต่อ ว้าว อุ้ย มีโคมไฟไหมอ่ะ มันกล้องด้วยนะกลัวเหมือนกันนะท่อนซุง ลืมท่อนซุงได้ไง ชิบหายมีไม้ปะ ไอเกมเวที่ต้องใช้ท่อนซุงด้วยถ้าโถ่เอ้ยดอกเกมสมจริงไปได้แท็กไม้ก็ได้ โอ้ยเอาอันนี้ก็ได้ เอาท่อนซุงเด้อ เออ แท่งไม้ไม่รู้มันจะเป็นเปล่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันอาจจะเป็นอ่ะเออ อันนี้ไม่ได้ใช้ไงเก็บไว้ก่อน ไอ้หลบล่มหลบล่ม มา ได้ละ แน่ พายุทะเลทรายจะมาอีกเลยเนี่ย โอ้มันก็เสียวๆเหมือนกันนะ มันคงไม่มีฟาโรห์มัมมงมัมมี่มาหาหรอกมั้ง มีก็วิ่งแค่นั้นแหละครับน้องๆ ก่อนจะไป แป๊บหนึ่งกูวางนี้ไม่ได้เหรอเดี๋ยว ทิ้งโคมไฟเหรอ อ้าวโคมไฟหาย อ้าว เฮ้ยมันหลุดมือลงทิ้งลงตรงนี้ไปเองอ่ะมันหายไปเลยเหรออ้าวโธ่ คือแบบ กินที่เกินผมจะวางก็ save ไปไงเออถ้าเราตายก็จะเกิดแถวเนี้ย เออเนี่ย แล้วก็ save เกมไว้ นี่ เออ save เกมละ เข้าใหม่ก็ได้วะได้ละ จะเอ๋ อือฮึ ตัวอะไรวะเนี่ย มันวังเวงยังวะ โคตรกลัว ตอนนี้กลัวจริง เออ ต้องไปทางไหนวะเนี่ย ขอแค่อย่าลืมทางกลับว่าเอ้ยตรงนั้นตรงนี้มีของใช่เปล่า อะไรอ่ะ อะไรวะ กด R เพื่อสำรวจคัมภีร์ เรียนรู้ผสม ผงสีฟ้าผงสีเขียว What ผงสามารถในเปลวไฟเปลี่ยนสีโอ้ไฟเปลี่ยนสีเปลวไฟ เฮ้ยมีเสียงตึงๆวะ เฮ้ย หลอนนะเฮ้ย อันนี้คืออะไร หีบบ่อุ้ย มีแร่เหล็กด้วย กลัวไม่ได้ เอาเจอละโอ้ตาบอดโอ้ตาบอดเออทิ้งไว้ มีอยู่ละ โอ้ดินเหนียวทิ้งไว้แล้ว เออเหล็กมา ตะโคตะขาบไปทิ้งเลยไม่มาทุกวันอ่ะบอกเลยตะขาบอ่ะมาหาเราทุกวัน เชือกไม่ต้องเก็บก็ได้ว่าเราน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ เออเก็บไว้เจอละบ้างละบ้างเปลี่ยนขวานด้วยกัน เออ เว้ยเจอของดีเว้ยเฮ้ยกูตกใจหัวตะขาบกูเองโอ้ย <laughs> ตกใจ ชิบหาย ตกใจหัวตะขาบตัวเอง คงตะขาบมาแถวนี้นะ ไปต่อ โอเค มีขวาร้ายซ้ายดี ฮึบ ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเปิดกล่องปุ๊บเราสามารถเดินทะลุได้เหรอ โอ้เกมดีนะเนี่ยเออ เฮ้ย มันวังเวงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะไม่กล้าเข้าไปเลย ถ้าไม่เข้าไปเด็กเด็กก็จะหาว่าใจป๊อตไงนี่ปีของปะเนี่ย ไหนวะตรงแล้วกันเนาะ ตรงเลยว่ะ อันนี้อะไรอ่ะไปไม่ได้หรอ ผมว่าต้องพื้นที่เราต้องใช้แท่งเหล็กวาง อ๋อแท่งเหล็กเราเก็บได้ อ๋อ ว่า เกมนี้เราต้องหาฟาร์มแร่เหล็กแล้วมาสร้างสะพานต่อสินะ อ๋อ ทางกลับทางไหนวะกูลืมอีกแล้ว ทางนี้ปะเออทางนี้มั้งโอเคลงมาทางนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวพักก่อนโอ้ยหิวน้ำว่ะ กินน้ำก่อน โอเค กลัวเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะวันที่ถล่ม สร้างระบบพังวางระเบิด โอ้ยมีระเบิดโอ้แปลว่าเกมนี้เราต้องหาระเบิด แล้วก็เหล็กโอเค ไม่ยากแต่ว่าเราได้ปลดล็อกเงื่อนไขพวกอะไรต่างๆที่เราเรียนรู้มา อ๋อเพราะว่าเราต้องเดินทางสำรวจอะไรแบบนี้เราจะเจอกล่องใช่ไหมเจอกล่องเราต้องเปิดเราได้คัมภีร์เราจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆมาอ๋อโอเควิธีปลดล็อก engram เวลากลับแล้วแหละ เรากินเนื้อสักกึ๊บหนึ่ง เอาสองเลยแล้วกันจะได้อิ่มๆมาถึงเวลากลับแล้ว มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่าเราต้องการเหล็กกับระเบิด อันนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แล้วเราอยู่โลกต่างดาวใช่ไหม อันเนี้ยเป็นจานโง่ๆอันนึง โอ้โหไม่ประโยชน์เลย ตอนนี้เราน่าจะกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ไปหาสร้างบ้านกันก่อนนะฮะแล้วก็ออกเดินทางไปเกาะอื่นนะครับเพราะว่าเราน่าจะหาพวกอะไรต่างๆแล้วก็ ทรัพยากรอะไรแบบนี้แล้วก็มันจะมีสักสถานที่โบราณให้เราสำรวจต่อนะฮะ โอเค ว่าก่อนอื่นมันจะมืดอีกแล้ว กลับบ้านแล้ว โอ้โหมืดเร็วเร็ว โอเคแปลว่าเราอย่างน้อยเราก็ได้แร่อะไรทองกับเหล็กมาปะเหล็กเราวางแล้วดีกว่า เราเอามีแร่เหล็กไปแล้วคาบอะไรไม่ได้ว่าเราไม่มีแต่รู้เอ็นเกมพวกแร่เหล็กไงเราอาจจะคาบพวกหอกเหล็กชุดกอเหล็กอะไรก็แบบเนี้ย กลับบ้านกัน มันจะมืดอีกละความรู้สึกเนี่ย ไป โอ้เสียดายมันไม่ว่าจะได้เจอตะขาบโชว์น้องๆเลยแบบจะกระโดดฟาดคอตะขาบอะไรแบบเนี้ยตะขาบเอเลี่ยนอะไรแบบเนี้ยจะโชว์หอกฟันลูกหัวขาดด้วยฉับเดียวอะไรแบบเนี้ยไม่ได้โชว์เลยอะครับ เจอบ้านแล้วเราเจอบ้านของเราแล้วนะครับน้องๆเกาะนี้เราตั้งชื่อว่าไอแลนด์แล้วกัน <laughs> โอ้ประเทศ ตั้งเป็นประเทศเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าพวกสัตว์อะไรต่างๆจะได้ล่าซะหน่อย ไม่ใช่สัตว์เหรอ โอเคไป ผมว่าถ้าเราเจอการออกเดินทาง EP ต่อไปแล้วกันนะผม EP หน้าเราจะไปฝั่งนี้ ไปทางตะวันตกนะครับผมเราก็ตรงไปเลย แต่ว่าพี่รู้ตะวันออกตะวันตกตะวันออกอะไรก็คือพระอาทิตย์มันตกอ่ะก็ตะวันตกนะฮะถ้าพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกนะครับผม เหนือใต้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละเราค่อยมาดูในแผนที่ทีหลัง เราจะมุ่งไปตะวันตกไง โอ้ยถึงบ้านแล้ว ยาฮูน้ำอึดสุดท้ายจัด ถ้าตะขาบมามันจะเหมือนมุดดินมานะมันจะมีควันขึ้นนะครับผม วันนี้ไม่มาว่ะ แปลกแฮะปกติมันจะมาทุกวันนะสำหรับน้องๆเห็นเขาบอกกันว่าอะไรแบบเนี้ยมันจะมาเพิ่มทุกวันแปลว่าวันนี้ไม่มาพรุ่งนี้มันต้องมา 2-3 ตัวแน่ๆเลย โอเค โมอินทผลัมอยู่นี่ก็มีแล้วเนี่ยเก็บมาแล้วกัน โอเค มันก็มืดละ เอ้าโอ้ยบ้านว่ามาถูกบ้านละนึกว่ามาผิดบ้าน อะโช สวยคือมาผิดบ้าน โอเคคืนนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็ EP นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับถ้าใครอยากให้ข้อมูลหรือให้ผมเรียนรู้เพิ่มเติมไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผม ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญกับเกมนี้มากนะฮะก็ได้ ถ้าใครให้ความรู้กับเกมก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ย นอนกันดีกว่าสร้างที่พักอะไร ท่านไม้กับเชือก ไปบ๊ายบาย